สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนา นาตาชาหลังเลิกสามีเก่าไม่ขอพูดถึงอยู่ลำพังกับทายาทในวัย ห้าสิบสี่ ปีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางแบบสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถีปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทยบิดาชื่อเกชาเปลี่ยนวิถีอาชีพนักแสดงในตำนานและมารดาชื่ออนงเปลี่ยนวิถีทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักเธอแต่งงานกับพระเอกหนุ่มอย่างตุ้ยธีรพัฒน์มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นบุตรชายก่อนที่จะแยกทางกันหลังอยู่กินร่วมกันกว่าสิบปีโดยเธอเคยมีโอกาสพูดอย่างเปิดใจหลังแยกทางอดีตสามีประมาณว่าขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าไม่พูดถึงดีกว่าค่ะโดยเมื่อถามถึงชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่มีพระเอกหนุ่มคอยช่วยเลี้ยงเธอตอบว่าเหนื่อยมากค่ะเลี้ยงคนเดียวมาตลอดอยู่แล้วเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะไม่ยอมให้ใครเลี้ยงอยู่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองมากเลยทีเดียวครับและวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านสวนของสาวแอนนาที่อยู่กับบุตรชายที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งฉายแววหน้าตาหล่อมากเลยทีเดียวทั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็เห็นคุณแม่คนสวยแอนนาพาบุตรชายน้องไตตันบินลัดฟ้าตะลุยเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งงานนี้แอนนาก็ได้โพสต์ภาพท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆให้แฟนๆได้ชมกันแบบรัวๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอแม้ว่างานนี้คุณแม่คนสวยจะไม่ได้ใส่แคปชั่นใดๆประกอบรูปภาพแต่ก็พอจะดูออกว่าเธอนั้นคงจะเปี่ยมไปด้วยความสุขสุดๆและดูจากใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของสองคนแล้วก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยว่าทั้งคู่นั้นมีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ